สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับ มือเดียวป้ายแดง รถบ้านแท้แน่นอน Toyota Corolla Altis นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ตัว G นะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ คันนี้ปี 2013 ติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยนะครับ ไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรนะครับ ระบบแก๊สเพิ่งติดได้ประมาณ 1 ปีนะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์ทั้งคันนะครับ รถสวยไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้สภาพดีๆนำมาฝากให้กับสมาชิกที่หารถใช้งานนะครับ เครื่อง 1,600 ตัว G นะครับ ตัวท็อปเลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ ใช้งานมาไม่เยอะครับ 180,000 กิโลเมตร ระบบแก๊สเพิ่งติดประมาณ 1 ปีครับ รถสวยมือเดียวครับ มาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบความทนทาน ชอบความประหยัดดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวๆ ก็ต้องเป็น Altis นี่แหละครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ภายในระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เบาะหนังนะครับ เกียร์ออโต้เครื่อง 1,600 น้ำมันบวก LPG นะครับ สมาชิกท่านใดหารถใช้งานนะครับ 205,000 บาทนะครับ คันนี้ สวยมากๆนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ประหยัดประหยัดแล้วก็ทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวๆนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ รอรับรถไปใช้งานนะครับ ใครจะสดจะผ่อนเตรียมตัวครับ ผ่อน 3,700 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี นี่เลยครับ ติดแก๊ส LPG นะครับ ทนทานแน่นอน ถ้ารุ่นนี้ไว้ใจได้เลยครับ เรื่อง LPG นะครับนี่เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ และก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตร กับรถสวยๆ สภาพงามแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจที่สำคัญคือเข้าใจนะครับ รับรองว่าสุดคุ้มนะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้ทั่วประเทศ ประหยัดสุดๆนะครับ ติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อย สมาชิกท่านใดใช้ LPG อยู่แล้วนะครับ อยากจะเปลี่ยนรถนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารก็ครบถูกต้อง ระบบแก๊สสมบูรณ์ ใช้งานมาไม่เยอะนะครับ ด้วยความทนทานและการซ่อมบำรุงดูแลของ Altis ไว้ใจได้ครับ อะไหล่เยอะ อู่เก่งๆ มีเยอะเลยครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ เครื่อง 1,600 นะครับ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาให้เรียบร้อยนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับ นี่นะครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ ติดแก๊สเป็นถังแคปซูลนะครับ ใช้งานได้สบายเลยครับ แบบนี้เติมได้เยอะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลยนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ รับรองคุ้มมากๆนะครับ ติดมาเนียนๆ ใช้กันได้ยาวๆ ประหยัดทนทานดูแลง่าย รถคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ เป็นมือเดียวไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้เรียกว่าไม่เคยชนก็ว่าได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ งามมากๆครับคันนี้